การหารือระหว่างเม็กซิโกกับสหรัฐดูเหมือนจะบรรลุข้อตกลงสำคัญในการแก้ปัญหาผู้อพยพนะครับหลังจากทั้งสองประเทศเผชิญกับคลื่นผู้อพยพสูงเป็นประวัติการณ์ กลุ่มผู้อพยพจากประเทศในแถบละตินอเมริกาติดอยู่บริเวณแนวรั้วลวดหนามหลังจากเดินทางข้ามแม่น้ำริโอแกรนด์พรมแดนธรรมชาติระหว่างเม็กซิโกกับสหรัฐ โดยคลื่นผู้อพยพยังคงมุ่งหน้าสู่พื้นที่ตอนใต้ของสหรัฐไม่ขาดสายนะครับในวันที่รัฐบาลของทั้งสองประเทศได้จัดการหารือเพื่อวางมาตรการในการแก้ปัญหา การหารือของประธานาธิบดีอันเดรส มานูเอล โลเปส โอบราดอร์กับเจ้าหน้าที่ระดับสูงสหรัฐนำโดยรัฐมนตรีต่างประเทศแอนโทนี บลิงเคนใช้เวลากว่า 2 ชั่วโมงหลังจากก่อนหน้านี้ผู้นำเม็กซิโกได้ร้องขอให้สหรัฐสนับสนุนลาตินอเมริกาให้มากขึ้นไม่ใช่เพียงแค่การสร้างกำแพงและแนวรั้วลวดหนามกั้นพรมแดนเท่านั้น
Les hace falta más, apoyar más. Y eso es lo que debería de estar proponiendo el Congreso, con todo respeto. Cómo autorizar recursos para la cooperación y el apoyo de pueblos pobres de América Latina y del Caribe.
การหารือในครั้งนี้ส่งสัญญาณเชิงบวกในการแก้ปัญหาผู้อพยพนะครับหลังจากประธานาธิบดีเม็กซิโกเปิดเผยว่าที่ประชุมได้บรรลุข้อตกลงครั้งสำคัญโดยเม็กซิโกจะเดินหน้าปราบปรามกลุ่มลักลอบขนคนเข้าเมืองเพื่อลดจำนวนผู้อพยพที่เดินทางเข้าประเทศผ่านรถโดยสารและรถไฟนอกจากนี้ยังเรียกร้องให้สหรัฐกลับมาเปิดจุดผ่านแดนบางจุดอีกรอบเพราะมาตรการปิดจุดผ่านแดนส่งผลกระทบต่อการค้าของทั้งสองประเทศ จำนวนผู้อพยพเข้าสหรัฐอย่างผิดกฎหมายพุ่งสูงถึงวันละ 10,000 คนเพิ่มขึ้นประมาณ 2 เท่าจากจำนวนผู้อพยพในช่วงก่อนโควิด -19 ระบาด และปัญหาคลื่นผู้อพยพยังเป็นประเด็นหลักในการตัดสินใจของชาวอเมริกันในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในช่วงปลายปีหน้าด้วยครับแม้ว่าการเดินทางมาตั้งรกรากในสหรัฐจะเต็มไปด้วยความยากลำบากและอันตรายแต่ความยากจนในประเทศต้นทางก็ทำให้ผู้อพยพเลือกที่จะทิ้งบ้านเกิดครับ
มาเซล มาโดนาโด วัย 30 ปี ตัดสินใจอพยพออกจากบ้านเกิด หลังจากเวเนซุเอลาเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจรุมเร้าตลอดหลายปีที่ผ่านมา จุดหมายหลักของเขาคือการแสวงหาชีวิตใหม่ในสหรัฐ และมาเซลไม่ได้เป็นชาวเวเนซุเอลาเพียงคนเดียวที่ตัดสินใจแบบนี้ ข้อมูลจากองค์การสหประชาชาติพบว่าตั้งแต่ปี 2014 เป็นต้นมา ชาวเวเนซุเอลากว่า 7,700,000 คน หรือคิดเป็น1ใน 4 ของประชากร 28 ล้านคน อพยพหนีความยากลำบากภายในประเทศ มาเซล ภรรยาและลูกชาย เริ่มต้นการเดินทางไกลตั้งแต่เดือนกันยายน ผ่านโคลอมเบีย ปานามา คอสตาริกา นิการากัว ฮอนดูรัส และเม็กซิโก ข้อบกพร่องทางร่างกาย
Dificultó bastante los ríos.
และ ความทรหดของ
Y gracias a esos muchachos,
การเดินทางไกลไม่ใช่อุปสรรค เนื่องจากความยากจน
yo avancé también bastante en la selva.
ในประเทศบ้านเกิด น่ากลัวกว่านี้หลายเท่าตัว
Yo era el tipo de persona que yo decía que de mi país yo no iba a salir nunca. Yo de mi país no voy a salir, ¿para qué voy a salir? Mas, sin embargo, la situación se me vio tan fuerte que tomé la decisión y bueno.
การเดินทางมุ่งหน้ามายังสหรัฐมีราคาที่ต้องจ่ายสูง และเต็มไปด้วยอันตรายจากกลุ่มอาชญากรรมในอเมริกากลาง
Voluntad de Dios quería que nosotros pasáramos ese día
เขาใช้ เวลา 2 วัน ครึ่งในการเดินทางผ่านดาริเอนแกปสุดแสนอันตรายบริเวณพรมแดนระหว่างโคลอมเบียกับปานามา
y así fue, pues.
แต่ความทรหดในการเดินทางบุกป่าฝ่าดงกลายเป็นเรื่องเล็กน้อย หลังจากทั้ง3ชีวิตเดินทางเข้าสู่พรมแดนเม็กซิโก
En la Ciudad de México, Avilita. Allá va la señorita. Allá va Cebollita.
การเดินทางสู่พื้นที่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเม็กซิโก มาเซลถูกกรรโชกทรัพย์จากเจ้าหน้าที่ความมั่นคงหลายครั้ง เขาต้องจ่ายเงิน 60 ดอลลาร์ให้กลุ่มลักลอบขนคนเข้าเมือง เพื่อข้ามแม่น้ำริโอแกรนด์ที่กั้นพรมแดนเม็กซิโกกับสหรัฐ หลังจากตัดสินใจไม่ยื่นเรื่องขอลี้ภัยกับเจ้าหน้าที่สหรัฐ เนื่องจากกระบวนการนี้อาจต้องใช้เวลานานหลายเดือน กลุ่มลักลอบขนคนเข้าเมือง บอกให้ครอบครัวของเขาเตรียมแค่บัตรประชาชน เงินและเสื้อผ้าเพื่อความคล่องตัว 4 พฤศจิกายนที่ผ่านมา มาเซลและครอบครัวเดินทางมาถึงจุดหมายในฝัน ผ่านเส้นทางกว่า 4,300 กิโลเมตร เจ้าหน้าที่สหรัฐไม่ได้เนรเทศมาเซล ภรรยาและลูก เพราะพวกเขาเดินทางเข้าแผ่นดินสหรัฐเป็นครอบครัว ครอบครัวของมาเซลได้รับใบอนุญาตให้มีถิ่นที่อยู่จนถึงเดือนพฤษภาคม ปี 2026 ก่อนที่ผู้พิพากษาจะมีคำวินิจฉัยเกี่ยวกับการให้สถานะผู้ลี้ภัยในขั้นต่อไป ปัจจุบันมาเซลขายดอกไม้อยู่บนถนนกรีนวิลล์ในรัฐเซาท์แคโรไลนา ระหว่างรอใบอนุญาตทำงานสำหรับชาวต่างชาติ ชายหนุ่มเต็มไปด้วยความฝันบนแผ่นดินสหรัฐ เขาอยากขับรถแท็กซี่ เปลี่ยนขาเทียม และกลับไปเล่นบาสเกตบอลอีกครั้ง